สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะมาดามสิมาวางแนวทางของลาวสตาร์เป็นจังใดมีผู้โชคผู้หมานลาวสตาร์นำซองสุวรรณบ่น้อเข้าตรงๆเด้อค่ะเด้อแปด ห้า เพราะว่าลาวสตาร์ออกเก้าเก้าหกบนล่างออกแปดห้าเข้าตรงๆแบบบ่ต้องกลับซองสุวรรณ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่างพ่อแม่พี่น้อง หกก็มาให้เห็นเนาะห้าก็มีจับคู่แจ๋วสุดๆเกือบแตกบนล่างคุณตัวนี้เพราะว่าให้หกแปดออกหกเก้าเนาะ แล้วก็ของล็อกกิ๊กผ้ารวยคนสวยใจดีเข้าไปแปด อันห้าห้าแปดเนาะเข้าไปห้าแปด เข้าตัวกลับแล้วก็ตัววิ่งตัวรูดกอดเออตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนทั้งล่างคือกัน เกือบแตกคือกันพ่อแม่พี่น้องเกือบแตกซะอันบนล่างให้หกแปดออกหกเก้า ของ ของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งบนทั้งล่างคือกัน ของเซียนหนุ่มเข้าไปหกเก้าตรงๆเพราะว่าเก้าเก้าหกโอ้บ่แม่นตรงไว้ตัวกลับพ่อแม่พี่น้องเข้าตัวกลับ แล้วแปดกับเก้าโอ้หกกับเก้ากับตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนทั้งล่างคือกันอ้าวเว้าเท่าใดแห่งผิดดูบาดนี้ มาของมาค่าแถมาดามเจ้าก็ได้ เอามีไผใดไผตามน้ำเพิ่นบ่พ่อแม่พี่น้อง มีใครได้ใครตามไหมแต่ถ้ายังไม่ได้ยังไม่ได้ตามมื้อนี้จับตามองไปไม่ตามติดเข้ากันแตกสนั่นหวั่นไหว แล้วกราบขอโทษขออภัยของดารามาดามเข้าสองงวดติดมื้อนี้บ่ไปน้ำหมู่เนาะมื้อวานนี้บ่ไปน้ำหมู่ มื้อวันที่สิบเจ็ดบ่ไปมื้อนี้ไปไม่ตามตัวอ่ะ ไผเป็นแฟนคลับของไผจับตามองยับมาบาดนี้ มาไปนำกันสิไปห้องไผ สิไปของใครจะไปกับใครตามต่อตามติดพ่อแม่พี่น้อง ตามต่อและตามติด มาเบิ่งของเซียนหนุ่มก่อนเนาะของเซียนหนุ่ม ให้มาจะเป็นตัวใด ยาวๆนำกันเจ็ดเซียนดังคือเก่านั่นล่ะ บวกเลขเด่นเพิ่นนำความ เดี๋ยวเด้อจับนับให้ดีๆก่อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ แต่ว่ามาดามลงให้ย่ำคืนเลยเด้เพราะว่าเหมือนเสาปล่อยรั่วๆรั่วๆไปเลย <coughs> พอถึงก็เหมือนเสาละบ่แน่ละอาจปล่อยเดี๋ยวนี้เลยพ่อแม่พี่น้องออกแล้วให้ต่องวดเลยลืมไป ว่าเจ้าของอัดตอนนี้บ่แม่นยามมื้อเช้าเด้นี่บ่แม่นตีสี่ตีห้าเดี๋ยวมาดามโอ้ยลงฮอดมื้อฮอดเว้นล่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปธุระแต่เช้าพ่อแม่พี่น้องปล่อยเลยปล่อยให้เบิ่งเลยแล้วสตาร์ บ่ายสามโมงสี่สิบห้าเนาะออกเนาะมื้อนี้มาดามปล่อยต่องวดให้เลย อ่ะไผสิตามของโซอันเซียนหนุ่มเซียนหนุ่มให้มารูดลาวสตาร์ สองกับสี่สองตัวสี่หาง สองแปดสองเก้าสี่แปดสี่เก้าเบิ้ลจะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหางสองสี่แปด สองสี่เก้าสองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สองแปดสี่แปดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว สองสี่แปดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มเนาะเอาของเซียนหนุ่มเป็นมีประวัติอยู่ตัวนี้ ของเซียนหนุ่มเพิ่นมีประวัติอยู่พ่อแม่พี่น้องวันที่สิบสี่ของเพิ่นเข้าเจ็ดสอง สิบเจ็ดยังไม่หลุดสิบแปดมาจับคู่อ่ะ มื้อนี้ไปใหม่ <coughs> กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มโอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ <coughs> ไปต่อเป็นของล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดี อ่ะไปเป็นแฟนคลับเพิ่นยับมา เลขล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดลาว สามัคคี โอ้ลาวสตาร์โอ้ยเว้าคักเนาะ รูดลาวสตาร์เก้ากับหนึ่งสองตัว สี่หาง เก้าสี่เก้าห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าเบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหาง เก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่ง ไหน หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าห้าพ่อแม่พี่น้องแล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เก้าสี่เก้าห้าสามตัวเน้นสองหางหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยแล้วไปต่อเป็นของสองสุวรรณ ของซองสุวรรณก็บ่ได้เบิ่งประวัติให้เพิ่นบ่แม่นของเพิ่นประวัติดีอยู่บ่ของซองสุวรรณเดินดีเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาดามให้เบิ่ง ของเพิ่นเข้าตรงๆเด้นี่ อ๋อเข้าตัววิ่งตัวรูดสิบเจ็ดมีตัววิ่งตัวรูดเนาะอ่ะมื้อนี้ไปใหม่ ซองสุวรรณ ซองสุวรรณให้มารูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า สองกับสี่สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีสองสี่สองห้าสี่ห้าสี่หก เบิ้ลจะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหางสองสี่ห้าสองสี่หก สองสองสี่ สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สองสี่ห้าสี่ สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสองสี่ห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อ เป็นของเลขมีที่มาของเลขมีที่มากะ ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นเนาะมาทั้งบนและล่างพ่อแม่พี่น้อง มาทั้งบนและล่างหกก็มาหาก็มีแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า มื้อนี้ไปใหม่ตามตัว มื้อนี้ไปใหม่ตามตัวเอาคือมีแต่ผู้มีแต่สี่แต่เนาะบาน เอาใส่ละเลขมีที่มาคือจำยากแต่ เลขมีที่มาให้มารูดลาวสตาร์ สี่กับห้าสองตัวสี่หาง สี่เจ็ดสี่แปดห้าเจ็ดห้าแปด เบิ้ลจะเป็นสี่สี่ห้าห้าสามตัวสามหางสี่ห้าเจ็ดสี่ห้าแปดสี่สี่ห้า สองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่ห้ารูดที่ห้าเน้นไปที่ห้าเจ็ดห้าแปดเอาห้าแปดออกแล้วมาจังไดน้อบาทนี่ เอาไม่บ่ สามตัวเม็ดเดียวหางเดียวตัวเน้นสี่ห้าเจ็ดแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะ แล้วไปต่อเป็นของลับนางฟ้าด้วยค่ะเด้อ ลับนางฟ้าถือว่ายังบ่หลุดอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มา ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ เลขลับนางฟ้าไปที่แปดเนาะ แปดมาให้เห็นตัววิ่งตัวรูดจับคู่ให้ไม่ถูกวันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มา รูด ลาวสตาร์หนึ่งกับสามสองตัวสี่หางหนึ่งสี่หนึ่งห้า สามสี่สามห้าเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหางหนึ่งสามสี่ หนึ่งสามห้าหนึ่งหนึ่งสามสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สามรูดที่สามเน้นไปที่สามสี่สามห้าสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหนึ่งสามสี่ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของลับโอ้ยของลับนางฟ้าเพิ่นเข่าเด้อกับมาดามเนาะ นั่นของเพิ่นยังบ่หลุดเด้อพ่อแม่พี่น้องวันที่สิบเจ็ดของเพิ่นเข่าศูนย์ศูนย์ ของมาดามสองงวดติดหลุดกระจุย หลุดกระจุยนี่ของมาดามสองงวดติดเด้พุ่น เข้าไป ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นก็มาพุ่น แต่ว่าหลุดกระจุยบ่ของลับนางฟ้าของเพิ่นยังมาให้เห็นอยู่เด้ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเนาะเอา ไผสิตามของดารามาดามบาดนี่ มีผู้ไปนำบ่เนาะมื้อนี้เนาะ บัดพอสิไปนำเจ็บซ้ำบัดตัวนี้เนาะ ยามเข้าบ่เห็นยามเห็นบ่เข้าตัวนี้เอ้า มื้อนี้ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องค่ะ มาดามให้วันนี้รูดลาวสตาร์ หนึ่งกับสามสองตัวสี่หางหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามแปดสามเก้าเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสาม สามตัวสามหางหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งสาม สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่หนึ่งแปดสามแปดสามตัวเน้น เม็ดเดียวหางเดียวหนึ่งสามแปดแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของไทยหลังจากลงอันลาวสตาร์แล้วมาดามก็สิลงฮานอยให้เลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบ่ต้องรอเนาะ จัดไปเลยหลังจากฮานอยออกแล้วสองทุ่มครึ่งมื้อนี้จัดเลย บ่ต้องรอช้า ไม่ต้องรอช้าเลย อะทุ่มครึ่งเพิ่นเพิ่นแล้วมื้อนี้เนาะเพิ่นออก ออกผลแล้วมาดามก็สิลงให้ต่อเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะ บ่ได้ลง มันจะยากพรุ่งนี้เช้าเนาะ จะได้นอนเต็มอิ่มแล้วก็สิได้ขับรถไปเองนะก็พ่อแม่พี่น้อง ของชอเชษชัย งวดที่ผ่านมาเจ็ดมาเห็นแต่ว่ามื้อนี้ หลุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิบแปดหลุดเนาะ เพราะว่าจะได้ขับรถไปเองพ่อแม่พี่น้องค่ะ ไปจังหวัดพุ่น อ้าวไผสิตามของช่อเชษชัยช่อเชษชัยให้มารูดลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้าแปดกับเก้าสองตัวสี่หาง แปดห้าแปดหกเก้าห้าเก้าหก เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดเก้าเก้าคือให้น้ำกลนมาเหมือดเถอะเนาะคือบ่ให้เนาะวังหันเนาะ <coughs> กับบ่ฮู้นี่ล่ะติ สามตัวสามหางแปดเก้าห้าแปดเก้าหกแปดแปดเก้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่เก้ารูดที่เก้าเน้นไปที่แปดเก้าห้า เก้าหกบนเนี่ยเด้อออกตัวเก่าก็เป็นได้เนาะสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวแปดเก้าห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของโชเชษชัยแล้วไปต่อเป็น เลขเด่นบาทนี่พ่อแม่พี่น้องพอทวงแน่เลขเด่นหลุดเลย ทวงแน่เลขเด่นหลุดเลย หลุดจังใดมาดามหลุดแบบเด่นบ่มาซะแล้วพ่อแม่พี่น้องอันที่จริงแล้วเลขเด่นมาดีคือหยังเด้อ อันที่จริงแล้วเลขเด่นมาลักษณะนี้เด้อเดี๋ยวมาดามให้เบิ่ง เดี๋ยวมาดามให้เบิ่งก่อน ประวัติ ตั้งแต่เฮ็ดมาเดือนดีเด้อนั่นนั่น โอ้งวดนี้ก็หลุดสองงวดแล้วตัวนี้หลุด งวดสองงวดแล้วหลุดจับคู่เข้าพุ่นน่ะกระจุยเลยพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง หลุดไปสองงวดแล้วตัวเด่นเม็ดเดียวเด่นเม็ดเดียวหลุดงวดนี้ก็หลุดมาแต่ตัวรอง งวดนี้ก็หลุดมาแต่ตัวรองมื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ เลขเด่นลาวสตาร์เจ็ดเซียนดังเด่นสุดๆสี่ค่ะ ตัวรองมีเก้ากับหนึ่งจับคู่ก็จะได้สี่เก้าสี่หนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่นเนาะอากาศขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นฮานอยเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ